สวัสดีค่ะ
วันนี้มาทำอะไรครับ
จะมาลองชิมโกนักบินกันนะจ๊ะ เขาบอกว่ามันอร่อย
เหรอ
ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะคะ แต่สามตัวก็เต็มจานนี่ไง ใหญ่ไหม
จับมือเลย
นี่นะคะ
โอ้โห
ได้แค่สามตัวเอง
ชุดหนึ่งสามตัวนะครับ
ก็
เนี่ย
เซตหนึ่งเขาก็จะมี
น้ำจิ้ม
อะไรนะ
นะ
สังขยา แล้วก็นมข้นให้ด้วยนะคะ
โอ้โหเรียกว่าช้อนนะช้อน นี่ครับโอ้โห มันใหญ่จริงๆจิ้มใช่ไหม
ใช่เราจะมาลองชิมโอการบิน
อ้าวลองชิมกันเลยดีกว่า
ลองชิมก่อนเด้อ
นมข้น
ครั้งนี้
อ๋อ
อันนี้สังขยาด้วยจ้า
นะครับ อืม
ไหนลองจิ้มสังขยาก่อน
อันนี้เป็นครั้ง
อืม ก็เหมือนสังขยาใบเตยนะคะเข้ามาใกล้ๆนะคะทุกคน
อืม
อืม
อร่อยปะ
อร่อยดีมันไม่หวานมากเขาดีมันไม่ค่อยหวาน
อืม เหมือนเลยใบเตยอ่ะ
อืม อืม
ใช้ได้
อืม ใช้ได้นะคะใช้ได้นะคะใช้ได้นะคะ
อือหือ
อืม ว่านี่ใส่กับน้ำเต้าหู้เบิ่งด้วยค่ะว่ามันจะแสบบอ แล้วก็ฉีกเป็นชิ้นๆจังสีเป็นตอนๆใส่ลงไป คนว่ามันจะแซ่บบ่
อืม
อืม
จับบอ
แบบ
หมด ไม่พอครับ
อืม
น้ำจิ้มน้อยไป
อืม อืม
สรุปกันดีกว่าว่าโกนี้อร่อยไหม
อร่อยนะคะใช้ได้กรอบนอกนุ่มใน รีวิวเพียงสำนีเด้อจ้าเพราะว่าอิ่มแล้วกินบ่ไหว
จิ้ม
ฝากติดตามห้องสองคนด้วยเด้อค่ะตองโอ้ยไอ้ยังก็บอลและตองนะคะ